ช่วงแรกมันอาจจะยังไม่เยอะนะคะ แต่มันก็ทำให้เรายอดขายเพิ่มเป็นแบบเท่าตัว และคิดว่าตรงนี้อนาคตอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นเป็นแบบพีระมิดเลยค่ะ ฐานอาจจะเป็นฐานแหลมๆที่ตอนแรกไม่เยอะ แต่มันจะขยายเป็น double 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 คิดว่าภายใน 5 ปีอ่ะไอรายได้เราอ่ะจะต้องมีอยู่แล้ว 4-5 หมื่น พี่ชื่อณัฐไทย ธาราไชยนะคะ ชื่อเล่นชื่อดา เคยทำงานอยู่ที่บิ๊กซีเทสโก้โลตัสเป็นผู้บริหารค่ะ เหตุที่ต้องออกจากงานเพราะว่าเราแต่งงานเราก็ไม่มีใครเลี้ยงลูก เราก็เลยต้องออกมาเลี้ยงลูก ในระหว่าง 7 ปีเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำงานประจำอะค่ะ ก็มีรายได้เสริมจากทางศรีกรุง นะคะ ขายประกันวินาศภัย พออยู่กับสามีได้ 7 ปีเนี่ยเลิกทางกันแยกทางกัน เราก็เลยจำเป็นต้องกลับมาทำงานใหม่ งานใหม่ทำได้ 4 ปี บริษัทมีปัญหาขาดทุน เขาก็เลยให้ออกจากงาน หรือถ้าไม่ออกจากงานก็ไม่มีเงินเดือนให้ เราก็เลยจำเป็นต้องออกจากงานเพื่อหางานใหม่ ในระหว่างนั้นก็ไปคุยกับเฮียศรีกรุงอะค่ะ ว่าอยากจะทำศรีกรุงเต็มตัวต้องทำยังไงบ้าง เฮียแนะนำให้ลองศึกษา 724 Affiliate ดูสิ มันเป็นการทำการตลาดออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่นะ เราก็เลยมองว่า มันน่าจะเหมาะกับยุคนี้สมัยนี้ที่คนรุ่นใหม่ชอบอะไรที่มันสะดวกรวดเร็ว ไม่อยากรอทำงานได้ 24 ชั่วโมง ทุกครั้งที่เข้าไปอบรม 724 ก็จะได้อะไรใหม่ๆ ฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่กลับมาพัฒนาตัวเอง จากเดิมที่เป็นคน บอกว่าโล เทคโนโลยีไม่รู้เลยไม่เคยทำการตลาดออนไลน์มาก่อน พอไปเรียนรู้ 724 Affiliate เขาสอนให้เราสามารถที่จะทำการตลาดบน Facebook ได้นะ ในที่ Google หรือ Line ทำให้ชีวิตพี่สะดวกสบายง่ายขึ้น เพราะว่า 724 Affiliate เนี่ยมันทำงานได้ทุกที่ แล้วการตลาดมันขยายเร็วมากเลย มันเป็นแบบทวีคูณนะคะ จากเดิมที่เราทำออฟไลน์อยู่ พอมาทำ 724 Affiliate เนี่ยยอดขายเราเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว แนะนำเลยนะคะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ ยังไม่มีงานทำหรือกำลังมองหางานประจำหรืองานเสริมที่จะช่วยเพิ่มรายได้ให้เขาได้ แนะนำให้มาอบรม 724 Affiliate แล้วลองมาทำประกันออนไลน์กัน คุณจะรู้ว่ายอดขายเนี่ยมันเพิ่มเป็นแบบทวีคูณจริงๆ ช่วงแรกมันอาจจะยังไม่เยอะนะคะ แต่มันก็ทำให้เรายอดขายเพิ่มเป็นแบบเท่าตัว และคิดว่าตรงนี้อนาคตอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นเป็นแบบ พีระมิดเลยค่ะ ฐานอาจจะเป็นฐานแหลมๆที่ตอนแรกไม่เยอะ แต่มันจะขยายเป็น double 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 คิดว่าภายใน 5 ปีอ่ะไอรายได้เราอ่ะจะต้องมีอยู่แล้ว 4-5 หมื่น พี่ เริ่มสมัครตั้งแต่กรกฎาตอนนี้ประมาณ 7-8 เดือนเนี่ยได้สมาชิกแล้ว 300 กว่าคน คิดว่ายังไม่ประสบความสำเร็จหรอกค่ะ มันแค่ระดับหนึ่งเอง เราคิดว่าเราจะต้องเพิ่มความรู้แล้วก็ทำตลาดเพิ่มขึ้นอีก แล้วยอดขายมันก็จะเพิ่มขึ้น คิดว่าตรงนี้มันมั่นคงอะค่ะ เพราะว่ามันไม่มีลดอะมันมีแต่เพิ่มกับเพิ่ม เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้แค่เนี้ย อนาคตมันจะเป็นทวีคูณ